สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาทำการเปลี่ยนตัว แอล อี ดี นะครับของตัวโปรเจคเตอร์ผมก็ทำการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวของใหม่จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ของเดิมนะครับ คือความสว่างมันน้อยนะครับ อ่าแล้วก็การใช้งาน ใช้งานไปแล้วไอ้แสงมันจะลดลงนะครับ เพราะว่าตัวหลอดมันเสื่อมนะครับ ก็ลูกค้าก็เลยส่งมาเปลี่ยนนะครับ ตัวที่ผมสั่งมาใหม่มันจะใหญ่แบบนี้นะครับ ของเดิมจะเล็กแบบนี้เห็นไหมครับ อ่า จะอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ ตัวนี้เอาออกแล้วก็ ขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับ ต้องใช้การบัดกรีนะครับ เพราะว่าตัว แอล ซี ดี แอล อี ดี นะที่มาใหม่มันจะตัวตัวตัวตี ตัวมาใหม่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราต้องมาบัดกรีใส่เองนะครับ อ่า ผมก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะทำการประกอบนะครับ แล้วก็ค่อยมาเทสนะครับ ประกอบเลยครับ ว่าตัวจอ ตัวจอก็ อ่ะต้องใส่จอก่อนนะครับ หลังจากประกอบเสร็จนะครับ ผมก็ทำการ test นะครับ โดยใช้ตัว อ่า MacBook ตัวนี้เป็นตัว test นะครับ ก็แสงภาพออกแล้วนะครับ เดี๋ยว จะต้องฉายขึ้นเพดานนะครับ โอเคครับผม ก็ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ ตามกำลังนะครับ เพราะว่า ของของเดิมจะไม่ค่อยสว่างเท่านี้นะครับ ตัวนี้จะสว่างกว่านะครับ เพราะว่าหลอดที่ผมใส่ตัวนี้สเปคมันสองร้อยวัตต์นะครับ แต่ถ้าตัว supply ของเขา ของของเดิมนะของเดิมนะถ้ามันถึงมันจะสว่างกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าก็ข้อเสียครับคือถ้าสว่างเยอะมันก็แลกมากับความร้อนนะครับข้อเสียก็แลกกับความร้อนพัดลมต้องแรงด้วยนะครับ ตัวของตัวโปรเจคเตอร์ถ้าพัดลมไม่แรงนะครับ จะทำให้ฟิล์มหรือว่าจอ แอล ซี ดี ไหม้นะครับโอเค ก็ภาพออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ สวยงามครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้นะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมครับ ถ้าสนใจซ่อมซ่อมนะครับหรือเครื่องเสียนะครับส่งซ่อมได้นะครับที่ B bkj Mac Service bkj Service นะครับซอยพหลโยธินเจ็ดสิบสองครับ ที่อยู่ตามคลิปด้านล่างนะครับ เดี๋ยวขึ้นที่อยู่ให้ตรงตรงใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก็แผนที่ก็อยู่ตรงใต้คลิปเลยนะครับ กดมาได้ดูได้ดูของก่อนได้ โทษทีนะครับ ดูร้านก่อนได้นะครับ ก่อนก่อนตัดสินใจครับดูโปรไฟล์ก่อนนะครับ ผมก็ขอบคุณครับ ลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ